สวัสดีครับมาพบกับเปิร์ทีวีอีกแล้ว นะครับ ชื่อ ผมชื่อนารกรไทยนุ่มครับ วันนี้ก็จะมา cast เกม ก็เปิดโทรทัศน์ไว้ ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขอประทานอภัยวันนี้ผมจะมาเล่นเกม Poke Saga หรือ Monster Battle Play นะครับ ขอประทานอภัยครับ ดูรายการแก๊งป่วนซ่อนกล้องครับ ตอนนี้ใกล้จะหลับก็มานั่ง cast เกมครับ ใครอยากให้ผมทำอะไรก็ คอมเมนต์เลยนะครับ จะให้แจกโปเกมอนอะไรก็คอมเมนต์ผมจะแจกไปให้ครับ แต่สำหรับคนที่โหลด Monster Battle Play มาแล้วนะครับ ผมจะส่งให้แล้วผมจะขอเป็นเพื่อน บอกชื่อด้วยนะครับ ผมจะได้ส่งไปให้ถูกต้อง เดี๋ยวงั้นส่งไปให้ผิดคน จะแจก ID เลยดีกว่า เดี๋ยววันพรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้วันที่ 28 ผมได้ ใบนี้นะครับ ตัวมิติขั้นสูง ผมมีตัวกลางมากเลย Lizardon X แสง Flash 102,956 นะครับ แล้วก็เอเลบูนะครับ แล้วก็จูไคนะครับ ตัวที่ผมว่าวันพรุ่งนี้ผมจะจับนะครับ ผมจะมา cast เกมอยู่ครับ ผมจะมาจับตัวนี้ เขาเรียกว่าตัวอะไรนะ นี่ฮะ ตัวนี้ฮะ ผมจะมาจับ ถ้าพรุ่งนี้เปลี่ยนเป็นอากาศฝนตกหนัก ผมก็จะจับไทเรามาสืนะครับ <coughs> ก็ขอประทานอภัยด้วยนะครับ เป็นหวัดช่วงนี้ ยอมรับไปสิครับ โอ้นี่นะ ก็ขอประทานอภัยนะครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ cast เกม ชื่อ YouTube ก็นรากรไทยหนุ่มนะครับ หรือ First TV ผีบ้าคลั่งหรือผีบ้าคลั่งเหลืออีก 27 นาทีกว่า ตอนนี้ก็มาดูชิปดีกว่านะครับ ชิปผมมี 115โอ้ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ ผมจะแลกเป็น สลิบีไหม ใครอยากให้ผมแลก เอาชิปไปแลกอะไรก็คอมเมนต์ ด้วยนะครับ จะที่ผมอยากให้แลกก็เซเลบี นี่โยกิรัส โยกิรัสนะฮะโยกิรัส ใช่แล้ว แล้วก็ ตัวอะไรดีนะ ผมไม่เอาเซอุนะครับ แล้วก็โฮโอนะครับ แล้วก็ตัวนี้ฟูนิจัง แล้วก็เมตากอสเดียกาพันเจีย เรจิกิกัสเรจิกิกัสนะครับ แล้วก็ตัวไฟนะฮะ ผมจะเอาตัวนี้ดีกว่าครับ800เอง อะไรแปลกๆขึ้นนี่อาจจะอัปเดตมาใหม่นะครับ เป็นโปเกมอนประเภทอะไรก็ไม่ทราบนะครับ ผมจะไปต่อสู้ให้ดู นี่ผมไปต่อสู้มาแล้วครับ ผมจะเข้าไปที่ นี่นะ ผมจะให้ดูตัวของผมท้าทาย นี่นะครับ เก่งคงอะ เก่งคงอะ แล้วก็ไอ ลิซดอนนะครับ จะเก่งคงอะไว้ตรงกลางดีกว่านะฮะ แล้วก็เอเลบูนะฮะ นี่ฮะ เก่งคงอะของผม Fresh ตัวนี้ไฟมืด ไฟฟ้า เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ นี่นะครับผมก็เกือบจะชนะแล้ว แกคงใช้ท่านี้ แน่เป็นไง ผมจะจับเคโลมาสึ เอามาเป็นเกงคงแสงแฟลชตัวนี้ผมจะไม่เอาเป็นแฟลชนะครับ ผมจะเอาเป็นตัวปกติเนี่ยแหละ โปเกมอนเซ็นเตอร์ ใช้หนึ่งอันเลยนะฮะ เกงคงผมฟื้นคืนชีพอีกแล้ว มาแล้วครับเกงคงเลือดเต็ม ก็แค่ความสุดใครชอบเพลงแค่สรุปกดไลค์กด Subscribe กดติดตามนะครับขอฝากกระทืบเลยนะครับไลค์นี่ ชอบมาก ลิซาดอนไม่เอาเอาตัวนี้ดีกว่าครับ กล้าทำเหรอ ไม่มีใครสู้เกงโค งะคุณ ไม่เกงโค มึงเล่นเหรอดอน เกงโค เกงโคงะไม่ มัง ไม่ เก่งของอ่ะ ผมมาดูกันนะครับว่าผมได้อะไรบ้าง โอ้111และอีก19อันจะได้เมกาจุกาย เมกาจุกาย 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 ผมมีแสงแฟลช2ตัวนะครับ ผมมีแสงแฟลช2ตัวนะครับจะบอกให้ ไอตัวนี้แล้วก็ด้าน X ผมไง ไอตัวนี้แล้วก็ด้าน X แสงแฟลชผมไงจบ ทีแรกก็จะเอาเป็น Y แต่มันไม่ ถ้าลิซาดอนแสงไฟจะเป็นสีนี้นะ เมกา X ก็จะเป็นสีนี้แล้ว ไม่ใช่เมกา Y ก็จะเป็นสีนี้นะฮะ X ก็จะเป็นสีนี้ ลิซาดอนปกติก็จะเป็นสีนี้นะแสงแฟลช แต่ลิซาดอนผมเป็นอย่างนี้ผมชอบสีมัน ดูสีปิงมันดิ โคตรเจ๋งเลยอะ เจ๋งเลยอะ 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 เจ๋งแหละ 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 ให้มาเราสักบ้าง ว่าใครเป็นใคร ฮ่าฮ่าฮ่า อืม โอ้ โปเกมอน ทีมวย หุย ฮะ ก็ลืมไปนะครับ ก็ลืมว่าแคชเกมอยู่ก็ขอประทานอภัยจริงๆนะครับ โอ้ เรานี่ก็ขี้ลืมจัง ก็ขอฝากกดกระทืบไลค์และฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้ว ใครอยากให้ผมทำอะไรก็คอมเมนต์ ด้านล่างคลิปด้วยนะครับ ไม่งั้นก็ใครอยากให้ผมแจกไอดีเขียนมาเลยครับ แต่อย่าโพสต์ลงเฟซบุ๊กนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะ ไม่ได้เป็นเพื่อนกับเพื่อนผม เพราะว่าผมจะแจกไอดีให้มันผม โกหกมันครับ ก็ขอ จบคลิปเพียงเท่านี้ นะ